สวัสดีทุกคน ขณะนี้เวลา ตี 5:50 นะ ได้ยินเสียงไก่ขันไหม <laughs> โอเค จะมาสุ่มนะ พอดีว่าช่วงเนี้ย ลงอีเวนต์เว้ย แล้วได้แต่ปืน QBZ หรือว่า QBZ นี่แหละ ก็เลยเดี๋ยวจะมาสุ่มต่อ ตอนที่สุ่มไปตอนแรกๆเนี่ย พี่เคยเอาลงป่าวะ เหมือนจะยังนะ ใช่ไหม เหมือนไปแอบสุ่มมาหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ราคามันไม่แรงมากทุกคน เดี๋ยวจะมาสุ่มสัก 3,600 หรือ 7,200 ประมาณเนี้ย ไป จะออกปะวะ ถ้าแลกเท่าไหร่วะ ถ้าแลกปืน อู้ย 550 เลยเหรอ ฟังเสียงไก่ไปเลยนะ ใครอยากหาท้ายเรามาหาวงล้อนี้ได้นะครับ ไม่ใช่ท้ายดิ อะไรนะ ซีเว 4ระเบิดพึ่งได้เหรอ ได้ระเบิดซ้ำไป 14 โอ้ ไม่รู้ ส่งไปเท่าไหร่ละ ลืม เงียบกิ๊บ อ๋อ กระเป๋า อู้ เริ่มเกลือละ ยิ่งสุ่มเยอะ รู้เลย มัน อย่างเงี้ย มันจะเริ่มเกลือไปเรื่อยๆนะทุกคน แป๊บหนึ่ง คลิปนี้จะไม่มีการตัดคลิปออกใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ รอแป๊บหนึ่ง ใครรอไม่ได้กดเลื่อนนะจ๊ะ รอแป๊บ รอแป๊บ แป๊บหนึ่ง แป๊บเดียว แป๊บเดียว อีกไม่ถึง1นาที ตึ๊ด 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 งงอะดีทำอะไร โอเค ไปลุยกันต่อ เป่าซ้ำได้50ทำไมไม่ได้100วะ แล้วคือไม่ออกอะไรเลยแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรออกใดๆเลยทั้งสิ้น มีแต่ขยะเปียกนะ สุ่มให้ถึง500ก็พอแล้วมั้ง อยู่สีพอปะวะ ไม่น่าพอวะ โอ้โห ระเบิดรัวๆเลยวะ น่าจะเน่า ไม่ข้ามมั่งดิ โอ้ได้ให้แลกหมดเลยก็ไม่ไหวนะ ราคาไม่แรงแต่เอาเรื่องอะ หนักหนาสาหัสกว่าของทองอีก ของทองยังมีการันตีอัญมณีเว้ย อันนี้ไม่มีเลย อุ๊ย ขออภัยนะ ขอโทษนะคะ พูดไม่สุภาพ อันนี้คงต้องใส่เอฟเฟกต์แล้วแหละ แลก แลกชัวร์ เมื่อกี้บอกถึง500ไม่เหรอวะ โอ้ อะไรวะเนี่ย อ่ะ 10สุดท้าย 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 โอ้ สภาพ อย่าหาสุ่มมาทุกคน มี MK วนกลับมาด้วยเว้ย เป็น MK ที่สวยมาก จะได้ อัพไปแล้วกระบอกหนึ่ง เป็นอะไรวะ 5 เวลมั้ง มันจริงมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะ ไก่เริ่มขันดังขึ้นเรื่อยๆ เอาจริงนะ 16,000 ถ้าแลกอะ ถ้าคือเกลือโคตรเกลือ ได้แค่กระเป๋ากับปืน 16,000 กว่า UC แต่ถ้าไปสุ่มของระดับทอง 16,000 นี่ได้เกือบครบเลยนะ ใช่ไหม โอ้โห เกินไป อัพถึงแค่เวล 4 ก็พอ เปลือง ให้แบบมีคิวฟงคิวฟีด แต่ตอนนี้พี่อยากได้สกินอัปเกรดไซก้ามากเลยอะ เมื่อไหร่จะมาอีกวะ <laughs> เพราะช่วงนี้ติดลูกซองนะ โอเคทุกคน สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย มีใครอยากดูรีวิวไหม แต่มันมีแค่ถึงเลเวล 4 เดี๋ยวเราว่ากันอีกทีเนาะ บ๊ายบาย